สวัสดีครับนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับ วันนี้คุณครูทิวาก็มา สอนวิชาสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรมชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามนะครับ หัวข้อที่คุณครูจะนำมาสรุปวันนี้ก็คือปัญหาอาชญากรรม คำว่าอาชญากรรมเนี่ยนักเรียนจะได้ยิน เยอะแยะมากมายหลายครั้งนะครับ แต่ว่าอาชญากรรมหมายถึงอะไรเนี่ยเรามาฟังกันนะครับ อาชญากรรมก็คือหมายถึงการกระทำผิดของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ที่ขัดต่อกฎหมายได้ยัน ได้บัญญัติไว้เป็นข้อห้ามนะครับ ยกตัวอย่างเช่นการทำร้ายร่างกาย การลักทรัพย์ การล่วงละเมิดทางเพศ การฆาตกรรมนะครับ ที่เกิดขึ้นในสังคมเนี่ยนะเยอะแยะเลยนะครับ ที่นักเรียนเห็นที่นักเรียนเจอ นะ ส่วนปัญหาหรือสาเหตุที่ทำให้เกิดปัญหาอาชญากรรมก็จะมีอยู่หลากหลาย แต่ว่าคุณครูสรุปไว้เพียงสามข้อนะครับหนึ่งก็คือในเรื่องของเศรษฐกิจ นะครับ ปัญหาอาชญากรรมเนี่ยจะเกิดในช่วงเศรษฐกิจที่เป็นยังไงดีหรือแย่ครับ อ่าเศรษฐกิจไม่ดีนะครับ ปัญหาอาชญากรรมก็จะเกิด แต่ถ้าเกิดเศรษฐกิจดีปัญหาจะมีไหมลูก ทุกคนอยู่ดีสบาย ทุกคนมีรายได้ ทุกคนมีรายได้เยอะ เงินเยอะ เรื่องแบบนี้ก็คงจะไม่เกิด เพราะว่าต่างคนต่างมีเงินเดือนเยอะใช่ไหมลูก อ่าอันนี้ก็คือในเรื่องของเศรษฐกิจ เช่นความยากจน อ่าไม่มี อ่าไม่มีใครจ้างเรา หรือแรงงานที่ค่าแรงที่ได้ก็น้อยนะครับ อ่าลูกก็มีเยอะ งวดรถงวดนั่นงวดนี่ก็ต้องเยอะตามไปด้วย แล้วทีนี้หาทางออกไม่ได้ อาจจะไป อาจจะไปขโมยของเขาไปปล้นของเขานะครับ อ่าเศรษฐกิจตกต่ำก็ใช่นะครับ ความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจ ค่าครองชีพสูงเหล่านี้เกี่ยวในเรื่องของเศรษฐกิจทั้งหมดเลย เป็นปัญหาที่ก่อให้เกิดอาชญากรรมทั้งหมดเลยนะครับ ส่วนข้อที่สองก็คือด้านครอบครัวและสังคม เช่นการอบรมสั่งสอนของพ่อแม่ก็มีบทบาทสำคัญนะครับ ถ้าเกิดเด็กคนไหนอยู่ในครอบครัวที่แบบว่ามีความเสี่ยง หรือขาดความอบอุ่นพ่อแม่หย่าร้างกัน ไม่มีใครคอยอบรมสั่งสอน นะครับ ก็จะเกิดปัญหาอาชญากรรมก็มีส่วนนะครับ ก็มีส่วนเช่นเดียวกัน ข้อที่สามก็คือด้านชีวภาพและจิตวิทยานะครับ อาจจะมี คนบางคนอาจจะมีความบกพร่องทางสมอง มีสติฟั่นเฟือน นะครับ เหมือนกับคนบ้าอย่างเงี้ย อาจจะทำร้ายร่างกายคนอื่นโดยที่เขา ไม่รู้ตัวหรือรู้ตัวแต่ว่าเขาก็ทำเพราะเขาไม่รู้กฎหมายนะครับ เป็นความผิดปกติผิดปกติทางด้านสมองนั่นเองนะครับ คุณครูก็สรุปได้สามข้อดังนี้นะครับ ต่อมาก็เป็นผลกระทบที่เกิดจากปัญหาอาชญากรรม ก็จะมีอยู่สามข้อเช่นเดียวกันนะครับ ว่าผลกระทบมีอะไรบ้างนะครับหนึ่งก็คือคนในสังคมเกิดความรู้สึกว่าไม่ปลอดภัยใช่ไหมลูก ปัญหาอาชญากรรมได้สร้างความสะเทือนขวัญ รุนแรงขึ้นเรื่อยๆหรือบ่อยครั้งเรื่อยๆเกิดผลกระทบต่อทรัพย์สินและก็ชีวิตเนี่ยนะครับผู้คนก็จะรู้สึกว่ารู้สึกว่าไม่ปลอดภัยนะครับอันนี้ก็คือข้อที่หนึ่งนะครับ ข้อที่สองก็คือประเทศชาติไม่มั่นคงเมื่อมีเมื่อประเทศมีจำนวนคนแบบนี้เยอะมากหรือเยอะหรือเพิ่มขึ้นก็จะทำให้ ประเทศไม่มีความมั่นคงนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านการเมืองเศรษฐกิจสังคมความเป็นอยู่อะไรต่างๆก็จะวุ่นวายน่ากลัวกันไปหมด ข้อที่สามก็คือผลกระทบต่อกระบวนการทางกฎหมายนะครับ ซึ่งจะต้องอาศัยงบประมาณจำนวนมากในการแก้ไขปัญหาในเรื่องเกี่ยวกับอาชญากรรม ก็มีสามข้อส่วน ต่อมานะครับก็จะเป็นแนวทางในการแก้ไข และป้องกันปัญหาอาชญากรรมตัวนี้มีสี่ข้อนะครับข้อที่หนึ่งก็คือส่งเสริมให้ประชาชน มีงานทำและจัดระเบียบสังคมเมื่อทุกคนมีงานทำเมื่อคนส่วนมากมีงานทำ คนก็จะมีรายได้ พอมีรายได้ปุ๊บปัญหาต่างๆเหล่านี้ก็จะลดลงคุณครูจะไม่ใช้คำว่าหายไปเนี่ยคำว่าหายไปมันอาจจะยากซะหน่อยแต่ว่ามันก็จะลดลงใช่ไหมลูก ข้อที่สองก็คือการสนับสนุนทางสังคม นะครับให้สมาชิกในสังคมเรียนรู้บรรทัดฐานและปฏิบัติตนอย่างถูกต้อง ประพฤติดีเหมาะสม ข้อที่สามก็คือการลดโอกาสและการเกิดอาชญากรรมการลดโอกาส ของการเกิดอาชญากรรมนะครับ ลดไปในที่ที่เปลี่ยวลดในการเดินทางไปคนเดียวลดในการใส่สร้อยคอขนาดใหญ่ลดในการใส่กางเกงขาสั้นชุดรัดรูปอะไรต่างๆเนี่ยอาจจะก่อให้เกิดปัญหาอาชญากรรม ทีแรกขโจรขโมยก็อาจจะไม่คิดหรอกแต่ว่า อพอใส่สั้นๆแล้วเดินไปคนเดียวใส่สร้อยหรือมีกระเป๋าแบรนด์เนมอะไรต่างๆล้วนแล้วแต่มัน มันทำอยากให้โจรเข้าหานะครับอันนี้คุณครูหมายถึงแบบนี้นะครับ แล้วก็ข้อที่สี่ก็คือ การให้การดูแลผู้ป่วยจิตเวชไม่ให้ออกไปก่ออาชญากรรม บุคคลไหนที่มีความบกพร่องหรือผิดปกติทางสมองก็ควรที่จะอยู่ในสถานบำบัดมากกว่าจะมาปะปนกับประชาชนใช่ไหมลูกอ่าก็ควรอยู่ในที่ของเขานะครับเพื่อไม่ให้ก่อให้เกิดเรื่องของอาชญากรรมอันจะทำให้ คนส่วนคนส่วนมากเกิดความเสียหายได้นะครับ คุณครูก็สรุปเรื่องของปัญหาอาชญากรรมไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ